ร้านโรบัคนั้นก็หมดร้านนี้ก็หมดดาบเป็นลูกก็ไม่มีใช้ที่ออสตาก็ไม่มีให้ส่งทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux เกรด4และถูกนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกมแนวสตาร์ Tower Defense rate 8ด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดสนใจใช้ก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผมคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox นะครับผมมีร้านแนะนำนะครับผมก็คือร้าน Edit เหมย Shop นั่นเองครับผมนะร้านรับฟาร์ม Roblox หลากหลาย map ว่าจะเป็น map Blox Fruits แมซิตี้โบคุโนะจิงพีและรับกด game pass map Blox Fruits และยังมีกดเพจ map All Star อีกด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้ว search คำว่า Edit เหมยคุณจะเจอร้านโลโก้สีเหลืองอยู่ที่หน้าแรกของ feed นะครับนะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลยนะครับและทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วยผมนะในตอนเย็นของทุกๆวันเนี่ยก็จะมีผลปีศาจ map One Piece Legendary มาวางขายหน้าเพจอีกด้วยนะครับนะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมใครอยากสนใจอยากฟาร์ม map ไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมกำลังตามหาร้านกดผลปีศาจถาวรอยู่ใช่หรือไม่แล้วก็รับกด game pass ใน map All Star Tower Defense ถูกๆใช่หรือไม่งั้นผมขอแนะนำร้านวินเทล่าช็อปนะครับผมก็เป็นร้านที่รับกดเพจ All Star Tower Defense rate 8นะครับแล้วก็มีบริการรับกดผลปีศาจถาวร map Blox Fruits rate 8ถึง rate 9แล้วก็บริการรับกด game pass ถาวร map Blox Fruits rate 8ถึง9ด้วยนะครับการใช้บริการเนี่ยร้านวินเทล่าช็อปนะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าคุณกำลังหาร้านรับฟาร์มอยู่แล้วก็งั้นผมแนะนำร้าน Heart King Shop นะครับผมนะเป็นร้านที่มีบริการรับทำผลตื่น Blox Fruits นะครับแล้วก็บริการ AFK เพจ All Star ด้วยครับผมนะในห้องการเวลาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีบริการขาย Blox Fruits แล้วก็ All Star Tower Defense อีกด้วยนะครับนะใครสนใจใช้บริการก็เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผมกำลังหาร้านเติม Robux อยู่เลยงั้นผมขอแนะนำร้านฟันบอกนะครับผมนะเป็นร้านเติม Robux rate 4ถึง rate 8นะครับนะก็ยังมีรับกด game pass map ต่างๆด้วยว่าจะเป็น Blox Fruits และ All Star ครับนะมีทั้งกดเพจ All Star แล้วก็รับกดของปีศาจถาวรใน Blox Fruits แล้วก็ game pass ต่างๆ Blox Fruits ด้วยนะครับใครสนใจใช้บริการเนี่ยผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
ออนไอ้นุ๊ก
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้านคิวช็อปเอ็กซ์นะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass แบบ All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass แบบ Blox Fruits ด้วยครับนะแล้วก็ถึงยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับคุณอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมนะก็วันนี้นะครับนะเรามาอยู่กับ JPK ด้วยผมนะสวัสดี JPK ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็ฝากช่องให้กับ JPK ด้วยนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กับ JPK เนาะนะครับผม โอเคก็วันนี้นะครับนะต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดติดตามมาให้ผมนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆนะครับนะผมเองก็จะพัฒนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมครับ
ก็ วันนี้เนี่ยผมจะมา แจก combo ผมนะหรือสอน combo นะครับนะดาบชูซุยกับผลน้ำแข็งนะครับผมนะซึ่ง ในที่นี้เนี่ยผมจะเล่นชูซุยเป็นสายดาบนะครับนะอันนี้เป็น combo สายดาบนะครับนะผลน้ำแข็งแค่เอามาช่วยไว้ combo นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ ผลน้ำแข็งนะครับก็ ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็น รวมทั้งตื่นแล้วก็ไม่ตื่นเลยผมนะรวมทั้ง skill ที่มัน awake แล้วก็ไม่ awake ด้วยนะครับนะเห็นมีคนขอน้ำแข็งกับชูซุยมานะครับก็เลยจัดให้นะครับผมนะก็วิธีการเล่นแบบคร่าวๆนะครับนะ ซึ่ง ในชูซุยกับน้ำแข็งเนี่ยมันสามารถเล่นได้ทั้งไอ้ skill C อ่ะต้องโฟกัสที่ skill C กับ skill V ครับผมนะ คือ skill C กับ skill V เนี่ยจะตื่นหรือไม่ตื่นก็ได้ครับแล้วแต่นะแต่ว่า skill Z กับ X หรือว่าไอ้ skill F เนี่ยนะครับนะให้มันตื่นไว้ดีกว่านะครับเพราะว่า เวลาเราจะตัดเคนเขาเนี่ยไอ้ skill X เนี่ยมันสามารถตัดได้ง่ายมากเห็นไหมนะครับเพราะว่าคลื่นมันใหญ่นะครับผมนะ skill Z นี่ก็ใช้งานอะไรได้ไม่มากครับเพราะว่าในเมื่อเราเล่นสายดาบเนาะก็มี ตามนี้ครับผมนะskill X เนี่ยตัวตัดเคนชั้นดีเลยท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไป ดู combo กันได้เลยนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับผมนะเลือดเหลือเท่าไหร่ครับคุณเจ
1,430ครับผม
โอเคครับผมนะก็มีตามนี้ครับผมนะก็ถามว่าทำไมมันไม่ตายครับผมนะก็ มันไม่ตายอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับนะมันไม่ได้มี skill ต่อ combo อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมนะต่อให้โซถึงยังไงมันก็แช่ไม่ทันครับเพราะว่า คือมัน skill V ของแบบน้ำแข็ง awake มันจะช้าเห็นไหมเนี่ยมันจะมี delay นะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ไม่ทันเพราะว่า Conqueror การเวลาใช้เนี่ยมันกระเด็นไปแบบกระเด็นไปเร็วมากนะครับและนี่คือเรา 20 ล้านเท่ากันด้วยก็เลยประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู combo ต่อไปกันได้เลยครับผมโอเคครับอันนี้เป็น combo ที่2นะครับท่านผู้ชมก็จะเปลี่ยนจาก skill C เป็น skill V ครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองให้ คุณ JPK เขาหนีด้วยว่าจะหนีได้ไหมจากคาบูชานะครับโอเคเนาะคุณเจ
ได้เลยครับผม
โอเคฟึบ ก็ หนีไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
เออ
โอเคถ้าเกิดใครมือเร็วนี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมเมื่อกี้เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
ประมาณ345ครับผม
โอเคครับผมโอ้โหแรงมากท่านผู้ชมเกือบตายเลยนะครับถ้า buff ต่างกันกว่านี้ก็น่าจะตายเลยนะครับท่านผู้ชมนี่คือเรา20 ล้านเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ
ก็เลยประมาณนี้
เมื่อกี้
เมื่อกี้
ผมลืมใส่แว่นด้วยครับ
อ๋อลืมใส่แว่นโดฟ้าโอเคถ้าเกิดใส่แว่นโดฟ้ามันก็น่าจะสักประมาณ800หรือไม่ก็900เนาะเลือดประมาณนี้เนาะอันนี้ที่ผมคาดการณ์ไว้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูทาง combo ที่ skill ที่ยังไม่ awake เลยกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็น combo ที่3นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเหมือนเดิมครับจังหวะแช่เดี๋ยวผมจะให้คุณเจลองหนีดูว่าจะหนีได้ไหมนะครับ โอเค
ได้เลยครับผม
ปึ๊บ โอ้ไม่โดนไม่โดน ถ้าโดนก็น่าจะเหลือสักประมาณ1,500หรือไม่ก็2,000นะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีตามนี้ผมนะซึ่งถ้าเป็นแบบที่ผมใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะยากนะครับนะมันจะยากมากเลยท่านผู้ชม นะครับเพราะว่า มัน skill ที่ไม่ awake เนี่ยมันจะค่อนข้างยากท่านผู้ชมนะครับ คือ จริงๆเนี่ยไม่ต้องเล่นท่า skill นี้ก็ได้นะครับผมนะอันนี้ผมเสริมให้ที่จริงอ่ะ เราไม่ต้องใช้ Ice Burst ก็ได้นะครับจริงๆเมื่อกี้ผมที่ผมต่อ Ice Burst นะเพราะว่าอยากให้มัน combo ดูสร้างสรรค์แล้วมันดูสวยนะครับนะแต่จริงๆเนี่ยเราทำงี้ไปก็ได้ครับนี่เราทำงี้ไปก็ได้ เนี่ยเห็นไหมเราทำงี้ไปก็ได้นะครับนะ มันก็ได้เหมือนกันท่านผู้ชม คือจะแช่ skill V เนี่ยมันก็หนีไม่ได้ละถูกไหม เราก็ทำไปได้เลยครับเราไม่ต้องไปเล่น Ice Burst ให้มันยุ่งยากหรอกครับนะเดี๋ยวมันจะเสียนะครับผมนะเดี๋ยวผมแค่ทำให้มันดูสวยๆนะครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชม โอเคก็เดี๋ยวเราจะ ไป มีเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวไป PVP ให้ดูสักรอบนึงแล้วกันเนาะว่ามันเล่นยังไงครับผมนะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นนี้แล้วกันเล่นเป็น skill ที่มัน awake แล้วนะครับนะเพราะผมชอบ skill ที่มัน awake แล้วมากกว่าโอเคไปเลยโอเคครับผมนะเราได้มาสู้กับบุรุษ JPK ผมแดงอีกแล้วนะครับนะก็ถือว่า ได้เป็นเกียรติมากเลยครับผมนะที่เราได้กลับมาสู้กับชายคนนี้อีกแล้วหลังจากที่ ผมกับ JPK ไม่ได้สู้กันนานมากเลยครับผมนะ ด้วยสาเหตุที่ว่า คือ ด้วยสาเหตุที่ว่าอะไรคุณเจที่เราไม่ได้สู้กันนานมาก
เพราะว่า เราไปเล่นเกมอื่นกันมั้งครับ
อ๋อใช่ครับนะเราอาจจะเราไปเล่นเกมอื่นกันนะครับนะแล้วกลับมาสู้กันอีกทีตอนนั้นผมชนะใช่ไหมคุณเจแล้วคุณเจก็บอกว่าโอเคไม่เราจะไม่สู้กันอีกละ
ใช่ครับ
โอเคแล้วนี่เราก็ได้กลับมาสู้กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผม
ได้เลยครับ
อุ้ย โอ้โหเสียดายเสียดาย นึกว่ามาโดนเมื่อกี้ พอก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมสู้กันมานานมากเลย ก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ น้ำแข็งกับหนวดดำเจอกันมันก็จะประมาณนี้นะครับนะ มันก็จะ ค่อนข้างที่จะตึงนะค่อนข้างที่จะยื้อเลยนะครับนะ ชูซุยน้ำแข็งกับชูซุยหนวดดำเจอกันค่อนข้างที่จะยื้อแล้วก็ตึงมากนะครับ เหมือนอย่างที่เห็นเลยเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมครับนะ อีกคนนึงก็แบบคอยตัดไม่ให้เขาเข้ามาอีกคนนึงก็จะพยายามดูดให้ได้ก็ประมาณเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ก็ หลักการสู้กันคร่าวๆก็มีตามนี้ครับนะท่านผู้ชมครับนะยังไงก็ใครชอบใจเงี้ยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะผมเองก็จะ พัฒนาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชื่นชอบในผลงานของผมนะครับผมเองก็จะพยายามมีเพื่อคนดูต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับนะก็ขอบคุณคุณ JVK ด้วยละกันเนาะเดี๋ยวผมจะฝากช่องไว้ให้เขาละกันเนาะก็ไปตาม JVK ได้นะครับผม
ขอบคุณครับผม
โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับ JVK ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะบ๊ายบายครับผมนะโอเค
บ๊ายบายครับ